ออกบ้านเวลา 8 โมง
ไปหมด น้ำ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมสนิมคนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะไปไหน
ไปภูผาม่าน
ไปภูผาม่าน จังหวัด ขอนแก่นนะครับผม ก็ จะไปด้วยกัน3คันนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8โมงนะครับผม ยังไม่ถึง8โมงก็ประมาณ7โมงครึ่งนะครับผม โอ้มึงกับพากูซ่อมทางก่อนเนาะโอ้ย ซ่อมทางวิบากอะไรเนาะอันนี้ก็จะเป็นกล่องเสบียงนะครับผมกล่องเสบียง รถคันนั้นจะเป็นกล่องเสบียงอาหาร ของผมจะเป็นฝั่งเครื่องมือและของใช้นะครับผม โอ้รถเสบียงอย่างซิ่งเลยครับผม
ไม่ได้ใจร้าย ที่เดินออกมา ไม่ได้จะทำให้เธอ เสียใจ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ไม่ว่าอารมณ์ จะเครียดไว้
โอ้ยมาไหม
แค่
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผมภูผาม่าน
อยากออกไป ให้ใจ หายดี แค่ต้องการ เพียงอยากขับรถออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ ไม่ต้องคิดอะไร ขับไปบนถนนเรื่อยๆอยู่กับตัวเองแต่ฟังเพลงที่ชอบ แล้วฉันจะกลับมา หา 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 เพียงอยากขับรถออกไป เวลาที่เป็นทุกข์ใจ ไม่ต้องคิดอะไร ขับไปบนถนนเรื่อยๆอยู่กับตัวเองและฟังเพลงที่ชอบ แล้วฉันจะกลับมา แล้วฉันจะกลับมา
ขาขึ้นขาลง
แล้วฉันจะกลับมา
เบิ่ง เอาไว้เลย
และแล้วก็มาถึงนะคะ
เออ บอกมันเอาใบไม้กลับหรอกโอ้ เกียร์หนึ่ง กำเบรกอย่างเดียวกำเบรกไหลอย่างเดียวเลย
คือทางแบบ สุดจริงๆค่ะ
แบบคนซ้อนไหลมาเบียดคนนั่งหนาเลยครับ พักหน้าจอ โอ้ ปวดมือเลย คนซ้อนมันสิไหลมาอยู่ทางหน้าเลยดีๆนั่งรถมันจังบนนั่น ขับบ่ดอก นอนพักเอาแห้งเอา ตอนขึ้นโคตรสั้น ตอนลงกับสั้นอยู่แต่มันบ่รู้สึกว่าเมื่อย นั่นซุ่มนั่นยางหอดพอดี ไปครับ
เดี๋ยว การไม่ถูกกันอ่ะ นี่ตอนนี้ก่อนนะ ใช่ไหม เนี่ย ไหนละ
แต่ว่าบ่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว ขอให้มันเป็นเทื่อสุดท้าย